สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวันเสาร์ที่ 20 มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะของวันศุกร์ที่ 19 มีนานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับ 3 นอยนะคะ ก็จะมีพิเศษออก 97637 นะคะ 7 บน 7 ล่างเลยนะ นี่ 37 อยู่นี่แต่พี่น้องไม่ได้จับคู่ให้นะคะสำหรับ 7337ไม่ได้เน้น 4 ให้นะ นี่ อันนี้นะคะ เข้าล่างนะคะ 3773 ทีนี้ก็ อ๋ออันนี้ 97 เนาะ97 ส่วน 73 พี่น้องจับให้ 737 นะคะ นี่ 3 ตัวจับให้นะ 37 นะคะ 2 ตัว3 ตัวบน 976 เนาะน่าจะ 6 697อ่ะ97 พี่น้องก็ไม่ได้จับให้นะ 766 ไม่มีนะคะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะสำหรับบนได้แต่ล่างเนาะทีนี้ก็นอยปกตินอยปกติออก 32408 32408 นี่เลยค่ะ ว่าแล้วต้องมาแน่ๆนะคะ 24 นะ 324 นี่ค่ะ 24 และก็ 3 ตัวโต๊ดด้วยนะคะ สำหรับ 423 พี่น้องจับตัวโต๊ดให้นะคะ จับส่วน 24 ไปใส่ 9 เลย 924 นะคะ แต่จริงๆ3อยู่นี่ นี่ค่ะ 324 เนาะ ไม่งั้นก็ตรงเลยเนาะอันนี้ได้โต๊ดไปนะคะ สำหรับ ฮานอยปกติ ทีนี้ก็ฮานอย VIP VIP ออก 56133อุ้ย33 มาอีกแล้ว นะพี่น้องก็คิดอยู่นะ พี่น้องนะกัน 31 ให้นะ วันก่อนมันก็ออก 31 แล้วก็ 33 เนาะ มันออก 733 แต่ว่าพี่น้องกัน 31 มาแต่ 33 ไม่ได้กัน ก็คิดอยู่นะเมื่อวานนะ ก่อนที่จะทำคลิปนะคะ ก็คิดอยู่เอ๊ะ33 มันจะมาอีกไหม คงไม่หรอกนะ ก็เลยแต่ 31 เนี่ยเป็นไปได้อาจจะมาพี่น้องก็เลยกัน 31 มานะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ 33 แต่ไปใส่ 3 ตัวเป็น 443 นะคะ อันนี้หลุดไปนะคะ ให้ 71 ออก 61 พี่น้องไม่มี 6 นะคะ ในชุดเด่นนะ จากนั้นก็เข้าเฉพาะ สองนอยนะคะ นอยพิเศษแล้วก็นอยปกติได้ค่าหมูกระทะเลยนะคะ 3 ตัวโต๊ดนะ ได้ค่าหมูกระทะเลยสำหรับนอยปกตินะ ทีนี้เราก็มา ดูกันต่อสำหรับนอยวันเสาร์ที่ 20 นะคะ ก่อนอื่นเราจะไปดูกันก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องพาเฮงด้วย แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูวันเสาร์ วันเสาร์พี่น้องจับคู่ให้นะคะ เด่นที่ 8 กับ 2 เด่น 8 กับเด่น 2 นะ จะวิ่งจะรูดก็ 8 กับ 2 เลยนะคะ คู่จับนะคะ คู่จับเด่นนะก็จะมี 4 1 3 7 นะคะ 4 1 3 7 นะ จับคู่จะมี 8 1 8 2 8 4 แล้วก็ 8 7 นะคะ 2 1 2 3 2 4 แล้วก็ 2 7 3 4 3 8 1 3 7 4 นะคะ 3 ตัว 8 8 7 7 7 4 3 8 4 7 2 8 8 8 1 3 3 2 พี่น้องว่าอาจจะมาเบิ้ลหรือหามนะ เบิ้ลหน้านะ ถ้าเบิ้ลหลังก็น่าจะเป็น 88 นะ 88 กับ 77 นะคะ ถ้าเบิ้ลนะ คิดว่า 33 คงไม่มาอีกแล้วล่ะ เนาะ คงไม่มาแล้วล่ะ มาอีกก็ยกมือไหว้แล้วล่ะค่ะ ถ้ามาอีกก็ยกมือท่วมหัวแล้วค่ะ สวัสดีจ้าเลยล่ะ ตัวใครตัวมันนะคะ ถ้ามา 33 อีกก็ แยกย้ายเลยค่ะ แยกย้าย 33 แต่ว่าถ้าเบิ้ลน่าจะเป็น 88 กับ 77 นะ พี่น้องว่านะคะ แล้วก็ไม่อาจจะเบิ้ลหน้าด้วยนะ หรืออาจจะหามนะคะ 878 747 818 อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ 3 ตัวไม่ต้องโต๊ดนะคะ ตรงๆเลยกลับเลย 3 หางนะ ทีนี้ตัวเด่นนะคะ ตัวเน้นนะที่พี่น้องชอบนะคะ พี่น้องว่าวัดไปเลยค่ะ พี่น้องจะเลือกแบบว่าวัดใจกันไปเลยนะ ไม่ต้องเยอะ เอาแบบว่าวัดใจไปเลย เอาแค่ 4 คู่พอ 3 นอยนะคะ 3 นอยมันต้องมานะ พี่น้องคิดว่านะคะ ก็คือ 82 82 นี่คือตัวเด่นเลยนะคะ 82 87 นะคะ 23 แล้วก็ 34 นี่พี่น้องวัดให้เลยค่ะ เอาอันนี้นะ แต่ว่าพี่น้องอาจจะพลาดนะคะ ยังไงก็สมาชิกชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือเด่น 8 และก็ 2 นะ จะรูดจะวิ่งก็ 8 กับ 2 นะคะ ส่วน 3 ก็อาจจะยังอยู่นะ 3 นี่ช่วงนี้ 3 เขาอยู่เขาไม่ไปไหนเลยค่ะ เขาเกาะติดมากเลยนะ เกาะเป็นปลิงเลยค่ะ เหนียวมาก 3 ฉะนั้น 3 ก็อย่าทิ้ง พี่น้องก็เลยเลือก 2 3 3 4 นะคะ แต่ว่า 8 เนี่ยน่าจะมาด้วยนะ 8 น่าจะเด่นด้วย พี่น้องก็เลยจับ 8 เด่นนะคือ 8 8 1 8 2 8 4 8 7 นะคะ 38 นะสำหรับ 8 8 นี่ต้องมาแน่ๆพี่น้องว่านะคะ ส่วน 3 นี่เขาเกาะเป็นปลิงเลยค่ะ เขาเหนียวเขาไม่ไปไหนเลยไงฉะนั้นก็จะเป็น 2 3 แล้วก็ 4 3 3 4 นะ ทุกตัวต้องกลับด้วยนะคะ ไม่กลับไม่ได้นะ เสียใจร้องไห้โฮนะคะ ถ้ามันออกตัวกลับมานะ ชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูได้ค่ะพี่น้อง จับคู่ให้12คู่ไปกลับก็24นะคะแต่ว่า ไม่อยากจะ จับหมดก็คือ เน้นเลยอันนี้พี่น้องวัดใจให้เลยคือ8 2 8 7 2 3แล้วก็3 4สำหรับ3นอยนะคะสำหรับ3นอยแล้วนะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะพี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับนะคะขอขอบพระคุณมากๆที่มาติดตามช่องพี่น้องพาเฮงนะคะมาอยู่ด้วยกันก็ขอให้เฮงๆนะสำหรับสมาชิกเก่าทั้งที่กดไลค์แล้วก็ ทุกๆคอมเมนต์ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็ขอขอบพระคุณ เช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ